สวัสดีครับอยู่กับ HUMVEECAMPER นะครับวันนี้ครอบครัวของเราเนี่ยจะเดินทางไปเที่ยวที่น่านครับโดยจุดหมายแรกของเราวันนี้เนี่ยคือหมู่บ้านสปันครับอยากไปมานานมากนะครับฮัมวี่เนี่ย ตื่นตั้งตี 4นะครับก็อุ้มขึ้นรถมาเลยครับยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับก็ให้หลับมาครับจนถึงที่นี่เลยครับ
ไหนต่อ อาบน้ำเหรอ ทำไมอ่ะ อ้วก นี่เราอยู่ที่จุดพักรถนะครับฮัมวี่อาบน้ำ ต้องเด็กอาบน้ำนะฮัมวี่ไปไหน ทำไมอาบน้ำมานี่ก่อน ฮัมวี่อาบน้ำเสร็จยัง ไหนดูสิเย็นสบายไหมคะ เรียบร้อยนะเดี๋ยวไปกันต่อนะ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่พักรถของกรมทางหลวงนะครับเดี๋ยวนี้ก็ทำดีมากเลยนะครับห้องน้ำ นี่นะครับ คือเจ๋วเลยนะครับแล้วก็ พักรถเนี่ยมีที่จอดรถอย่างนี้ด้วยนะครับที่สบายๆแล้วก็ห้องน้ำเขาดีนะครับเดี๋ยวนี้ดูดิครับโอ้ แจ๋วเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พิชัยนะครับอุตรดิตถ์ครับเดี๋ยวเราไปต่อครับน่านครับผมไป
หลังจากที่ฮัมวี่อาบน้ำเสร็จนะครับเราก็เดินทางกันต่อครับตอนนี้เข้าสู่จังหวัดแพร่แล้วนะครับ แล้วก็ใกล้ถึงที่หมายคือจังหวัดน่านครับ ฮัมวี่หลับไป2ตื่นแล้วครับยังไม่ถึงค่อนข้างจะไกลพอสมควรเลยครับ ตอนนี้ปู่เขียวก็ขึ้นเขาแล้วนะครับ
ตอนนี้เหลืออีก6 กิโลนะครับผมไปถึง ถนนหมายเลข3แล้วนะครับที่ น่านนะครับ เดี๋ยวจอดตอนนี้จอดพักปูนครับปูขึ้นมา ไกลพอสมควรเลยนะครับนู่น แต่ตรงนู้น โอ้สุดยอด นี่ครับตรงนี้วิวสวยดีครับพักถ่ายรูปแป๊บนึง สุดเลยครับ
สำหรับเส้นทางที่ผมใช้เดินทางไปหมู่บ้านสปันอำเภอบ่อเกลือเนี่ยนะครับผมขึ้นทาง อำเภอสันติสุขครับทางเนี่ยจะยังไม่ค่อยชันมากเท่า ฝั่งของอำเภอปัวนะครับ แต่ว่าสองข้างทางเนี่ยสวยงามจริงๆครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงจุด checkpoint นะครับยอดนิยมเลยครับตรงนี้ครับ ก็คือถนนหมายเลข3นะครับ ถ้าขึ้นทางอำเภอสันติสุขเนี่ยจะถึงจุดนี้ก่อนเลยนะครับ ลงไปถ่ายรูปกันครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนหมายเลข3แล้วนะครับก็ขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นที่ ยอดฮิตเลยนะครับในการถ่ายรูปครับนี่ข้างบนนะครับ นี่ครับภูเขียวผมขึ้นมาถึงด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผม อัมวี่มีถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับ นี่ครับวิวสวยไหมครับใช้ได้เจ๋วนะ เฮ้ยดู ยอดครับวิวข้างหลังก็สวย นี่ครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยมากนะครับ นี่ดู ถนนข้างล่างครับ โอ้ สุดยอดอ่ะ โอ้
จุดชมวิวจุดนี้นะครับ ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรน่าจะเป็นโค้งพับผ้าหรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ สวยจริงๆครับ มองมาจากจุดข้างบนเนี่ยโอ้โหถนนเนี่ยโค้งสวยเลยครับ ปู่เขียวเนี่ยขับลงก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้ต้องค่อยๆ safety ครับ แต่วิวเนี่ยสวยจริงๆครับ และแล้วผมก็เดินทางมาถึงอำเภอบ่อเกลือนะครับ แล้วขับต่อไปที่หมู่บ้านสปันอีกประมาณ 9 กิโลนะครับ ไม่ถึงแล้วครับ โอ้เห็นป้ายแล้วครับ หมู่บ้านสปัน รู้สึกดีมากๆเลยครับ ถึงสักทีครับ โอ้ ผมมาถึงหมู่บ้านสปันเนี่ยก็ประมาณ เกือบ6 โมงเย็นแล้วนะครับ ยังไม่มีที่พักเลยนะครับ เราไม่ดูที่พักมาก่อนนะครับ แต่เห็นสะพานก็เลยขับข้ามมาก่อนครับ แล้วก็มองจุดที่รถ campervan แบบของผมเนี่ยสามารถจอดได้นะครับ ก็ขับขึ้นไปก่อนครับ แต่สวยจริงๆครับหมู่บ้านนี้โอ้โห ขับข้ามสะพานมาคลองน้ำยังสวยเลยครับ ผมก็มาเจอที่นี่ครับ ที่รถ campervan สามารถจอดได้นะครับ ก็คือที่ นกขมิ้นชมหมอกนะครับ บ้านนกขมิ้นชมหมอกนะครับ ก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่ครับ หลังจากได้สถานที่เรียบร้อยนะครับ เราก็รีบกางแคมป์กันเลยครับ เนื่องจากว่า ท้องฟ้าเนี่ยใกล้มืดแล้วนะครับ ต้องรีบจัดแจงที่นอนก่อนครับ ฮัมวี่น่าจะง่วงเลยครับ ขับรถมาตั้งไกล แต่ก็ทนนะครับ นั่งคุยมาผมตลอดทางเลยครับ มีหลับบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปกางแคมป์กันก่อนครับ
พ่อป่ะ ให้น้องเล่นตรงนี้ก่อนเนาะ
หนูไม่กลัว แต่หนูไม่กลัวหมาบ้าแค่หม
เฮ้ยเธอโผล่มาได้ไงอ่ะ
ก็ฉันเห็นเธออยู่ไหนลูกฉันน่ะ ฉันน่ะเด้อ
โอเค
สำหรับมื้อเย็นนี้นะครับ เราตกลงใจกันว่าจะเป็นหมูกระทะนะครับ เนื่องจากคุยกันแล้วว่าทริปนี้เราจะไม่ทำอาหารเลยครับ แต่ซื้ออาหารสำเร็จนะครับ เพราะว่าเดินทางก็เหนื่อยแล้วนะครับ ก็เลยจัดการหมูกระทะครับฮัมวี่เนี่ยชอบมากๆเลยครับ ได้กินหมูกระทะอีไรนะ happy ตลอดเลยครับฮัมวี่
แล้วถูกแล้วเนี่ย หนูทำเองหนูทำได้ เดี๋ยวหนูทำเองหนูทำได้ไหม หนูทำได้แล้ว
โหตอนนี้ครับ14 องศาครับเฮ้ย 14 องศาครับสปันตอนนี้ผม พักที่ นกขมิ้นชมหมอกนะครับ ก็บรรยากาศดีมากอากาศเย็นครับ ก็สปันเงียบมากนะครับ คือ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผม ได้มาที่สปันน่านเลยครับน่านเนี่ยครั้งแรกของผมเลยนะครับ บรรยากาศเงียบๆผมออกจาก สระบุรีประมาณตี 5นะครับ แล้วก็ ตอนแรกเนี่ยกลับมาถึงที่นี่ แรกกะว่าจะนอนที่น่านก่อนคืนหนึ่งนะครับ แล้วค่อยขึ้นมาที่สปันนะครับ แต่ว่า มันถึงน่านเนี่ยประมาณบ่าย 3 โมงครับ ก็เลย ดูเวลาเฮ้ยน่าจะทันก็เลย ขึ้นมาเลยครับตอนแรกเรากะว่าน่าจะถึงก็ประมาณ 4 โมงนะครับ 4 โมงเย็นแต่ว่า ทางที่มันเป็นเนินเนี่ยนะครับ ก็ ผมเนี่ยขับค่อนข้างจะขับประคองปู่เขียวนะครับ ประคองเรื่องความร้อนเรื่องอะไรเงี้ยครับ ก็ค่อยๆมาครับไม่ได้เค้นอะไรมากก็ ถึงนี่ประมาณ6 โมงครับ ก็ ยังไม่มืดนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็เลยคืนนี้เนี่ย ก็เลยตัดสินใจนอนที่สปันนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะขึ้นไปห้วยหมีนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะพาดู ที่นกขมิ้นเนี่ยนะครับ นกขมิ้นชมหมอกเนี่ยว่าบรรยากาศก็เนี่ยคือเขาต้อนรับเราดีมากนะครับ ก็เลย ตัดสินใจนอนที่นี่นะครับ แล้วก็ ไม่ผิดหวังครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยแจ๋วเลยนะครับ ค่ากางเต็นท์ก็150 บาทนะครับ ต่อคนนะครับ แล้วก็ มีไฟให้ใช้ด้วยนะครับ พอมาเย็นก็ยังไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรนะครับ ก็จะเป็น นั่งทานข้าวนะครับ แล้วก็กางแคมป์มากกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยว่าจะ เดินเที่ยวในหมู่บ้านสปันนะครับ แล้วก็น่าจะสัก เที่ยงก็จะขึ้นไป ห้วยหมีนะครับเนื่องจากห้วยหมีเนี่ย ห่างนี่ประมาณ9 กิโลนะครับแต่ว่า ทางเนี่ยมันเป็นทาง ลูกรังนะครับก็เห็นว่าใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งนะครับระยะทางแค่9 กิโล แต่ต้องไปดูว่าเป็นยังไงครับ โอเคครับ สำหรับคืนนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันนะครับเอาเดี๋ยวไปดูฮอมวี่ครับทำอะไรอยู่นอนหรือยัง ฮอมวี่ ฮอมวี่ นอนหรือยังน้องอ่ะ ทำไมน้องไม่หนาวอ่ะ น้องไม่หนาวอ่ะ
ไม่หนาว
ทำไมไม่หนาวอ่ะ
ก็ไม่หนาวเลย
อันนี้14 องศาเลยนะ
ก็ฉันไม่หนาวอ่ะ
<laughs>
ฉันเดี๋ยวฉันได้แต่เธอ
อันนี้ในรถมันอุ่นใช่ไหม
ใช่
ฮาวี่เดี๋ยวดีนอนนี่นะโอเคไหม
เดี๋ยวฉันเรียกพ่อ
ฉันถ้าเธอตื่นฉันโทรปลุกฉันด้วยนะ
โอเค
นะครับวันนี้ผมเลือกนอนเต็นท์นะครับอยากสัมผัสอากาศหนาวๆนะครับ เพราะว่านอนในรถเนี่ยมันอุ่นนะครับ เรามาที่ตรงนี้สักทีก็ นอนหนาวๆเลยครับวันนี้กางเต็นท์ นี่ก็บรรยากาศนะครับโอ้เงียบๆสบายๆเลยครับสปัน ไม่น่าทำไมเขาถึงชอบมาที่นี่กัน อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับพี่ good night ก่อน
Good night.
Good night พี่นอนแล้วนะบอกสิ น้องนอนแล้วนะ
เดี๋ยวน้องนอนกันนะ
โอเคครับ Good night
Good night.
I love you <laughs> บ๊ายบาย
กดไลค์ด้วยไหม
ฮะ
กดไลค์ด้วยไหม
โอเค
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้กันด้วยนะคะบ๊ายบาย
ยังไม่ปิด <laughs> ยังไม่ปิดคลิปไปเลย <laughs> เอาเลยเหรอโอเคโอเค
เปลี่ยน
ฝากนี่นี่
โอ้ยขนาดจะทายานี่
ไม่ใช่ยา
Good morning Good morning ค่ะฮัมวี่ อากาศเย็นไหม นอนสบายเนาะ โอ้ บรรยากาศครับ นี่ครับนี่ที่ผมมาพักนะครับก็คือชื่อว่า นกขมิ้นชมหมอกนะครับบ้านนกขมิ้นชมหมอกนะครับ โอ้ดูบรรยากาศครับ โอ้ สุดยอดครับเขาจะมี เต็นท์นะครับ ตอนนี้เหมือนจะมีอยู่3หลังนะครับ ให้เช่า ให้พักนะครับ แล้วก็ กางเต็นท์เองตรงนู้นนะครับ ที่ผมพักอยู่ นู่นโหบรรยากาศดีเลยครับ สวยเลย นะครับ ผมเพิ่งเคยมานะครับ ที่นี่ครั้งแรกนะครับ มาถึงก็6 โมงแล้วนะครับ ก็เลยมาเจอที่นี่ก็พักเลยครับ ไม่ผิดหวังครับเจ๋วเลยนะครับ ดูห้องน้ำครับ นี่ห้องน้ำเขาครับ โอ้ ดีไซน์ดีนะนี่ ดูเจ๋วดีครับ นี่ห้องน้ำ เขาท่า ทำดีนะครับที่นี่นะครับ เหมือนตรงนี้น่าจะเป็นของอาหารเช้าของ คนที่เขา พักเต็นท์นะครับ ค่าที่พักที่นี่ก็150นะครับ เขาบอกว่าผักเนี่ย นะครับ ผักที่เขาปลูกเนี่ย สามารถเก็บทานได้ด้วยนะครับเนี่ยทานได้เลยนะครับ อ๋อ นี่เขาไม่แต่งตัวแล้วครับ นี่แต่งตัวไปไหนกันคะ
ไปภูเขาใหญ่
มาเราไปเดินเที่ยวนี้ก่อนใช่ไหม เนาะเดินเที่ยวกันนะ
หนูจะคุย หลงเป็นภูเขาใหญ่เหมือนอันนี้เลย
โอเคเราไปเดินเล่นกันเนาะไปเดินเล่นในหมู่บ้านกันก่อนเนาะนู่นหมู่บ้านใช่ไหม ไหนครับเราไปเดินเที่ยวในหมู่บ้านเลยครับ เฮ้ย ฮัมวี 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 I love you ตึงตึง
วิ่งนั่ง
เดี๋ยวเขาไปถ่ายรูปให้ ดูไง
วิ่งนั่งแล้วพ่อ พ่อจะหล่น
ไม่หล่นไม่หล่น
จะหล่น
เดินดีเดินตรง
สูงอ่ะ
สูงเลยเหรอ ไม่กลัวฉันจัดการเองฉันดูแลเธอเองระวังระวังขาตกร่องระวัง
สำหรับการมาที่หมู่บ้านสปันเนี่ยนะครับ ผมว่า พลาดไม่ได้เลยที่จะเดินเที่ยวในหมู่บ้านนะครับ ผมว่าการเดินหรือปั่นจักรยานเนี่ย พอเวลามันช้าลงนะครับ
พี่ระวังรถนะ
แล้วก็ จะได้มองเห็นอะไรมากขึ้นนะครับ ยิ่งผมไม่เลือกการเดินนะพาไม่เดินเที่ยวนะครับ สวยจริงๆครับบรรยากาศ นะครับ มันทั้งอากาศทั้ง สไตล์การตกแต่งของหมู่บ้าน หรือว่าความเป็น วิถีชาวบ้านนะอาจจะมีรีสอร์ทเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคงความสวยงามนะครับ
เดินเที่ยวในอากาศเย็นๆสบายเลยครับ แม่ฮัมวี่ก็ฮัมวี่เนี่ยรวมถึงตัวผมเนี่ย ถูกใจมากๆเลยครับ ดูดิครับโอ้โหบรรยากาศดีจริงๆครับ
ไม่หมีมันขึ้นเส้นไหนนู่นน่าจะไปนู่นมั้งเนาะ ทางสีแดง วิ่งตรงปื๊ดปื๊ดปื๊ด
เดี๋ยวหลังจากผมเดินเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเดินทาง ขึ้นสู่บ้านห้วยหมีนะครับ
วันนี้มันตรงนี้สะพานนี่
แต่ว่าจะไปไหว้พระที่วัดสปันแล้วก็ไป เที่ยวร้านกาแฟหยุดเวลาก่อนนะครับ ยังไงอย่าลืมฝากติดตามใน EP 2 ด้วยนะครับ หลงรักน่าน EP 2 ครับ เป็นการเดินทางของปู่เขียวที่ ไกลที่สุดเลยครับรอบนี้ มาถึงถือว่าโอเคครับใช้ได้นะครับ ด้วยอายุอานามขนาดนี้แล้วนะครับ โอเคครับในคลิปนี้ ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้านะครับ
ถ่ายกับแม่ป่ะ
บ้านห้วยหมีครับ
เอาถ่ายกับแม่เร็ว